สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ application และอุปกรณ์เสริมครับวันนี้ครับผมหนึ่งในคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung อย่างผมนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะหงุดหงิดในการที่ดาวน์โหลด application ต่างๆใน Play Store ขึ้นมาและพบว่ามันดาวน์โหลดได้ช้ามากๆเลยใช่ไหมครับดาวน์โหลดช้าไม่พอติดตั้งช้าอีกต่างหากไม่ว่าจะดาวน์โหลด application ไหนมานะครับ Oppo เขาเสร็จไปหมดแล้วจนใช้แล้ว Samsung ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จเลยครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เท็ดดี้หงุดหงิดกับเรื่องนี้มากๆเลยพยายามหาวิธีการแก้ไขครับผมเราพบว่าวิธีการแก้ไขในส่วนของการดาวน์โหลด application จาก Play Store ทำได้ง่ายมากครับอันดับแรกฮะคุณผู้ชมปัดขึ้นมาก่อนก็ได้ในกรณีที่เราตั้งค่าไว้เป็นปัดครับผมเข้ามาที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้วเนาะมาดูที่คำว่าการเชื่อมต่อตรงนี้ครับนะมาที่การเชื่อมต่อเนาะจากนั้นแตะเข้าไปที่การเชื่อมต่อครับจากนั้นคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาที่การตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติมตรงนี้ครับปั๊บเข้าไปฮะแตะโชะเข้าไปครับผมจากนั้นเราจะเจอกับคำว่าดาวน์โหลด booster ตรงนี้ครับผมปิดมันไว้เนาะทีนี้เราลองมาเปิดมันดูครับผมจากนั้นเรามาแตะที่รายละเอียดในส่วนของคำว่าดาวน์โหลด booster ตรงนี้เนาะลองแตะเข้าไปปั๊บเขาก็จะบอกว่านะฮะเป็นการเร่งความเร็วการดาวน์โหลดมากกว่า30 เมกะไบต์จาก Galaxy Store และ Play Store โดยการใช้ Wi-Fi และข้อมูลมือถือ LTE พร้อมกันหมายความว่า เจ้าตัวนี้ใช้ได้กับ Play Store กับ Galaxy Store ในการดาวน์โหลด application เท่านั้นนะครับในการใช้กับ เว็บไซต์อื่นๆหรือว่าการใช้กับแอปอื่นๆไม่สามารถใช้ได้ครับนี่ข้อที่1เนาะในส่วนข้อที่2ครับจะมีการใช้ Wi-Fi บวกกับอินเทอร์เน็ตของเราครับผมนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจำเป็นจะต้องมีอินเทอร์เน็ตอยู่ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi อยู่ด้วยในเวลาเดียวกันแล้วก็ต้องใช้สัญญาณจาก2ตัวนี้พร้อมๆกันเลยซึ่งในการดาวน์โหลดเราจะพบว่ามันเร็วกว่าเดิมมากๆเลยครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเปลืองเน็ตของเราไปด้วยอีกส่วนหนึ่งแต่หากว่าใครใช้แบบ Unlimit หรือมีความจำเป็นจะต้องดาวน์โหลด application ด่วนๆในโทรศัพท์มือถือ Samsung ก็แนะนำให้ทำการดาวน์โหลด booster ตัวนี้เปิดไว้ครับคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นฮะเมื่อเราไม่ใช้เราจะกลับมาปิดมันอีกทีเมื่อไหร่ก็ได้และการดาวน์โหลด application ต่างๆเราพบว่ามันมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นไม่น้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะเวลาเราจะดาวน์โหลดติดตั้งขึ้นมาเขาจะใช้สัญญาณ2ส่วนเราสังเกตได้จากด้านบนนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีการใช้สัญญาณขึ้นมาเนาะพอตรงนี้ปุ๊บเราก็ดูเฮ้ยการดาวน์โหลดเนี่ยมันมีความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมฮะนี่คือการดาวน์โหลดโดยการใช้ booster ฮะโดยปกติมันจะอืดอาดอืดอาดของมันมากเลยนะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ